ถ้านักลงทุนกลับไปดูงบ คิว สอง ของ SHR เนี่ยขาดทุนร้อยกว่าล้านเนี่ยมาจากมาลดีฟเนี่ยซะเยอะเลย ตอนนี้ไทม์ไลน์ที่ใกล้ที่สุดที่มาลดีฟฟื้นคือ สี่ คิว นะครับ
ขอขยับไปที่ SHR เราเคยคุยกันนะ บอกว่าตัวเนี้ยสิงห์โฮเทลเนี่ยมีลุ้นจะกลับไปใกล้ๆ IPO ใช่ไหม คุยไปคุยไปไงนะมันมันนอกจากไม่ขึ้นไป IPO แล้วเนี่ยยังดำดิ่งต่อแล้วครับ ตกลงยังไงกันแน่สำหรับ SHR หรือว่าสิงห์โฮเทลครับ
ครับผมว่าปัจจัยหลักๆคือมาลดีฟนะครับมาลดีฟเนี่ยเป็นตัวที่ถ้านักลงทุนกลับไปดูงบ
อืม
คิว สอง ของ SHR เนี่ยขาดทุนร้อยกว่าล้านเนี่ยมาจากมาลดีฟเนี่ยซะเยอะเลยนะครับเออฉะนั้นเนี่ยมาลดีฟตอนนี้
อืม
weak เป็น low season แต่ว่า weak ผิดปกติ ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไปช่วงแรกว่ามันมีการแข่งขันใน supply ที่สูงขึ้นมาและ demand
อืม
ก็เรียกว่าหายไปบางส่วนนะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องรอมาลดีฟฟื้นนะครับอ่าซึ่งตอนนี้ไทม์ไลน์ที่ใกล้ที่สุดที่มาลดีฟฟื้นคือ สี่ คิว นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรียกว่า flight จากยุโรปบินตรงไปมาลดีฟช่วง low season เนี่ยหายไปบางส่วนนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยน่าจะกลับมาช่วง high season ของมาลดีฟคือ สี่ คิว อืมซึ่งผมเชื่อว่าก็ถ้าถ้ากลับมาเนี่ยราคาหุ้นก็จะกลับมา เพราะว่าถ้าถามว่าตัวไหนมี portion มาลดีฟเยอะที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ แต่ด้วยความที่มาลดีฟกลายเป็นตลาดที่ weak ที่สุดเนี่ยราคาตัวนี้ก็เลยลงแรงที่สุดนะครับ แล้วพอดีว่าด้วยความที่จากกำไรอ่ะกลายเป็นขาดทุนนะครับกำไรหลักร้อยกลายเป็นขาดทุนหลักร้อยเนี่ยโมเมนตัมมันพลิก
อืม อืม
แบบพอสมควร ราคาหุ้นก็เลยเป็นเช่นนี้นะครับ
ครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อถือหรือขาย SHR สิงห์โฮเทลครับ
ครับเรายังแนะนำซื้ออยู่นะครับ เราเชื่อว่าช่วงนี้มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างกดดันเขาอยู่นะครับ โดยเฉพาะมาลดีฟแล้วก็มีเรื่องอื่นด้วยเช่นปิดโรงแรมนะครับ
ครับ
Outrigger ที่มอริเชียสนะครับมี renovation โรงแรมในไทยบางส่วนอะไรเงี้ยเป็นปัจจัยที่กดหุ้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้ามองข้ามไปถึงปีหน้าเลยเนี่ยทุกพอร์ตกลับมาปกติเนี่ยนะครับเอ่อเราก็ยังแนะนำซื้อที่ สี่จุดแปด บาทนะครับถามว่าทำไมถึง สี่จุดแปด บาทสูงจังเลยนะฮะคือตัวนี้เนี่ย book value เขาอยู่ประมาณ สี่จุดหก ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเขากำไรกลับไปเลเวลประมาณไตรมาสละร้อยได้นะฮะราคาหุ้นน่าจะ
อืม
convert ไปแถวๆนั้นได้นะครับ
ครับ แปด เดือน แปด คลุมทั้งเดือนครับ ขยายให้ด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างจากช่วงแรก แต่ยังคงเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับ สมัคร Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Basic Technical หลักสูตรฮอตตลอดกาลของเราในราคาพิเศษแล้วแถม Money Plus Online ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ เนื้อหาส่วนแรกเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมัน โรงกลั่นปิโตรเดินเรือ ยาง อีกส่วนหนึ่งส่วนหลังจะเป็นเทคนิคอล ต่อยอดเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อกินคำโต Trend Following กระแสตอบรับดีมาก สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย นี่คือโปรที่สองครับ โปรส่งท้ายเดือนแปด โปรที่สองนะครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก ไร้ใจคือต้องมีวินัยครับ ไม่ใช่เล่นหุ้นตามอารมณ์ ต้องมีความรู้ มีแผน มีวินัยในการลงทุนมากๆ โอกาสทำกำไรยังรออยู่นะครับ โปรส่งท้ายเดือนแปด คือลง Money Plus ออนไลน์ ชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ ศูนย์ศูนย์เก้า แถมหนังสือครับ Chart Pattern จากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะ แถมฟรีหนึ่งเล่ม ลงราคาพิเศษแล้วก็แถมหนังสือฟรีหนึ่งเล่ม สนใจโปรส่งท้าย แปด เดือน แปด เชิญ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเช่นกันนะครับ นี่เป็นโปรที่สอง โปรที่สามครับ โปรส่งท้ายเดือน แปด อีกโปรหนึ่ง เป็น Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal ด้วยสูตรเบื้องต้นในการสแกน สแกนแล้วมาสกรีนกลั่นกรอง นำมาวางแผนการลงทุนนะครับ แล้วก็ใส่วินัยและมุมมองที่ดีในการลงทุนเข้าไปนะมีโอกาสที่จะลุ้นทำกำไรในในตลาดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ Money Plus ออนไลน์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ลง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ในราคาพิเศษแล้วแถม Candlestick Charting มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยครับ